กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยนะ เอส เอส Coffee Plus นะฮะ กาแฟสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยคุณผู้ชมนะฮะ ตัวนี้นี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ารสชาติอร่อยมากนี่พี่เต๋าก็ทานอยู่นะ
ใช่ อืม
รสชาติอร่อยแล้วก็กลมกล่อมใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะฮะ นางเอกของเขาเนี่ยนะคะก็คือ L-Carnitine L-Carnitine จะไปเร่งการเผาผลาญนะทำให้รูปร่างของคุณเนี่ยไม่อ้วนนะฮะและที่สำคัญเนี่ยใครที่มีต้นแขนต้นขาใหญ่เนี่ยทานได้นะคุณผู้ชมนะตัวนี้จะไปเร่งการเผาผลาญทำให้ระบบการทำงานในเรื่องของการเขาเรียกว่าบางทีเดินเหมือนวิ่งนะฮะวิ่งเหมือนกระโดดเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะเพราะ
อืม อืม
L-Carnitine เนี่ยมันมันใส่เยอะจริงๆนะใน
ครับ
เอส เอส Coffee Plus วันนี้จัดโปรพิเศษให้คุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเป็นโปรหลักร้อยหนึ่งกล่องอย่างเงี้ยกล่องใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ราคาเนี่ยแค่สามร้อยสามสิบบาทไอ้สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบอ่า
มีทั้งหมดสิบห้าซอง
อืม
นะฮะใครจะซื้อกล่องเดียวแล้วก็ไม่ว่าคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครจะจัดใครจะซื้อสามกล่องวันนี้เราพิเศษแถมให้ด้วยค่ะ
จัดเลยครับ เป็นเซ็ตโปรโมชั่นเลยซื้อ สาม กล่องวันนี้แถมฟรี หนึ่ง กล่องเข้ากับ สี่ กล่องครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะ ถ้าใครสนใจโทรเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอที่ขึ้นด้านล่างนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม ส่วนติดต่อโฆษณามาวางด้านหน้าเหมือน เอส เอส Coffee Plus แบบนี้ก็โทรได้ที่รายการเราได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะครับ
อ่ะมากันต่อค่ะ
อ่าเราไปดูคุณจ๊ะนะฮะ คุณจ๊ะนงผณีนะฮะ หรือว่าเราคุ้นชินก็คุณจ๊ะคันหู คุณจ๊ะสยามนี่แหละนะฮะ
ค่ะ
คุณจ๊ะนะฮะโดนถามว่าทำไมต้องเมาหลังล่วงกลางเวทีไปออกคอนเสิร์ตนะฮะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานสำหรับนักร้องสาวอย่างคุณจ๊ะนงผณีนะฮะ ที่ได้ออกงานแล้วก็ร้องเพลงที่ร้านดังท่าช้างในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แถมในคอนเสิร์ตยังโชว์นะฮะวาดลวดลายจัดเต็มทั้งร้องแล้วก็เต้นตามสไตล์ของคุณจ๊ะเลย โดยระหว่างที่โชว์อยู่นั้นก็มีลูกค้านะฮะยื่นเหล้ามาให้คุณจ๊ะคุณแม่
ค่ะ
ดื่มนะทั้งแสงสว่างแล้วก็แสงสุดท้ายมันเป็นเหล้าเฉพาะที่ร้านเขาเป็น signature เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ชื่อแสงสว่างกับแสงสุดท้าย ซึ่งเป็นเหล้าสุดดังของทางร้านเลย
ค่ะ
ด้วยความที่เหล้ามันหวานก็จึงกระดกแบบไปหลายแก้วเพราะมันกินอร่อย จนสุดท้ายคุณจ๊ะเมาเลยครับ ร่วงคาเวทีเลยทำเอาแดนเซอร์ต่างต้องช่วยกันอุ้มเนี่ยหามลงนะจากเวทีในทันทีในขณะโชว์นะครับนี่นี่อย่างที่เราเห็นนะฮะแล้วก็มีคุณเอ็มตามใจตุ๊ดไปร่วมโชว์ด้วยนะครับพร้อมกันนี้ครับสาวจ๊ะอัดคลิปนะฮะรีวิวคอนเสิร์ตที่เชียงใหม่ พร้อมฝากเตือนว่าอย่าซ่ากับแสงสว่างนะฮะ
อืม
จนกลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์สนั่นในโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะใน TikTok แล้วก็ Twitter ครับล่าสุดเมื่อวานนี้ครับสาวจ๊ะมันมีกระแสไงมีคนถามนั่นถามนี่ถามนี่ถามนั้นนะฮะกลับโดนถามว่าทำไมต้องเมาหลังจากได้ไปโชว์คอนเสิร์ตที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ล่วงกลางเวทีครับงานนี้เจ้าตัวจึงถามกลับแบบสั้นๆแบบก็กลับว่าหลับกันไม่ได้เฉยเลยเนี่ยนะฮะเนี่ยคนถามว่าทำไมต้องเมาทำไมต้องโน่นทำไมต้องนี่ถามกลับบ้างว่าทำไมต้องเสือกคะ
เออ
เออถามเขาได้ถามเขาดีพอเขาถามกลับกลับรับไม่ได้นะฮะ
อืม
เออนี่นะฮะ
เขาเขาน้องจ๊ะเนี่ย
อืม
<coughs> ก็อย่างที่เราบอกหลายครั้งแล้วก่อนจะมาเป็นจ๊ะอาสยามหรือว่าจ๊ะนงผณีเนี่ย
ครับ
เขาคือจ๊ะเทอร์โบ
อ่า
จ๊ะเทอร์โบจ๊ะคันหูเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาโชว์ลักษณะอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ อืม
นะคะ คือลักษณะคือโชว์โชว์อย่างเงี้ยคือเขาจะอ่ะจะเป็นโชว์แบบศิลปินแต่สมัยก่อนเนี่ยจ๊ะเขาเขาเต็มที่กับโชว์
อืม เป็นวาไรตี้อ่ะ
เป็นวาไรตี้เป็นโชว์แบบว่าโชว์ Amazing นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
มันเป็นโชว์ Amazing เขาแต่เด็กๆบ้านเธอไม่ใช่เหรอเออนั่นแหละก็
อ่า
พี่ว่าอย่างนี้พี่ว่าพี่ว่าเบานะ
อืม
ถ้าเทียบกับในอดีตที่น้องเขาเต้นมันเราไม่ว่าอาชีพไหนก็แล้วแต่นะคะมันก็คือการการทำงานหมดนะคะ
อืม
พี่ก็ชอบดูโชว์สมัยก่อนพี่จ๊ะโชว์พี่ว่ามันสนุกดี
อืม
นะคะก็ ก็อย่ามันไม่เห็นจะต้องตื่นเต้นเลยนี่
อืม
ใครเข้าไปสมัยก่อนจ๊ะเทอร์โบจ๊ะคันหูเขาโอ้โหยิ่งกว่านี้อีก
อืม คืองงคือเขาชาวเน็ตอะหลายฝ่ายเขาอยู่ฝั่งที่ฝั่งคุณจ๊ะเนี่ยนะเขาจะพูดว่าไอ้คนที่ถามนะคือไม่ได้ไปอยู่ในงานนะแต่ไอ้คนที่เขาอยู่ในงานอะทุกคนเขา
เออ
happy หมดนะ
ก็มันเป็นการมันเป็นการมันเป็นเขาเขาจ้างมาให้สร้างความ entertain นะลูก
เออ
เขาจ้างเข้ามาให้สร้างความ entertain
อืม
นะคะแล้วศิลปินพวกนี้กว่าจะได้งานกว่าจะได้มีคอนเสิร์ตหรือว่าจะจะได้โชว์อย่างเงี้ย
อืม
หนูคิดดูว่าหยุดมากี่ปีอะเกือบสามปีอะ
สองปีกว่าเลยอะ
ก็เกือบสามปีแล้วแหละว่ากว่าจะผ่านเพลินกว่าจะมีคอนเสิร์ตอันนี้ได้ก็สามปีอะ
อืม ใช่
แล้วหนูคิดว่าเขามีค่าใช้จ่ายไหมอะ
อืม
ตัวเองก็มีค่าใช้จ่ายกันทั้งนั้นน่ะสองปีที่ผ่านมาที่ว่าให้เราอยู่แต่ในบ้านน่ะ
ครับ อืมไม่มีงานเลย
เออไม่มีงานน่ะตกงานกันน่ะนั่นแหละเขาก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
หนูมองเรื่องบันเทิงให้เป็นบันเทิงหนูอย่าไปมองเรื่องบันเทิงว่ามันเป็นเรื่องผิดศีลธรรม
ครับ อืม
จ๊ะเขาทำงานมาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการโชว์อย่างเงี้ยพี่ถือว่าเบามาก
อืม
ถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่จ๊ะเขาเต้นสมัยก่อนเนี่ยอันนั้นคือแบบโอ้โห
อืม อืม
อันนั้นคือแบบ หลากหลายนะฮะมันก็มีความสนุกสนานเพราะตอนนั้นเขายังไม่มีสังกัดไง
อืม ครับ
นะฮะเขาก็มีสังกัดอะไรนะเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ย
เป็นวงดนตรีไง
เออนะมัน
อืม
อย่าไปอะไรเยอะ มึงดูกันเนี่ยมึงดูเพื่อความ entertain มึงไม่ใช่มึงมานั่งดูเพื่อความจับผิดต่อไปเขาก็ไม่กล้าโชว์ให้มึงดูแล้วมึงมานั่งจับผิดเขา
อืม อืม อืม
เดี๋ยวนี้ สมัยก่อนเขาก็ เมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียลเดี๋ยวนี้พอมีโซเชียลก็บอกอุ้ยแรงนู่นนี่นั่นอ๋อมึงอยากแรงมึงเข้าวัด
อืม อืม
มึงไม่ชอบแรงแรงมึงเข้าวัดมึง
ไม่ชอบความสนุกสนานก็อยู่เฉยๆเออ
เออมึงไปอยู่ในวัด มึงไปอยู่ในวัด
ปฏิบัติธรรมเสีย
เออไปนั่งวิปัสสนา
เออยุบหนอพองหนอไป
นะ สองปีสามปีที่ผ่านมาคนมันก็เก็บกดกันอยู่แล้ว
ถูก
เออแล้วมึงจะให้แบบว่า โชว์เรียบร้อยดูมึงไปดูในวัดมึงไปดูการท่องเที่ยวที่บอกว่าลำตะต่อนยอนให้มึงดูนุ่น
เออ
นะคะ
จะได้สบายใจ
อันนี้มันมันมันเป็นโชว์ที่แบบว่า มันเป็นมันเป็นโชว์อีกลักษณะหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงรับไม่ได้มึงก็ไม่ต้องดู
สนุกสนาน อืม อืม
นะเออแต่ถ้าเกิดมึงมึงว่าอุ้ยแรงมึงไปดูวัด
เออ
เออวัดไม่มีแรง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 ให้มึงเห็นหรอก
อืม
นานๆบางวัดมันก็จะมีแรงๆให้มึงเห็นบ้าง อันนี้เจอหลงจงหลงเจ้อะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> เอออันนั้นแรงจริง
เออหนูเอออย่าไปคิดอะไรมากมายเราอยู่ในโลกยุคไหนแล้วลูก
สองพันยี่สิบสองแล้ว
มันไม่ใช่เกี่ยวสองพันยี่สิบสองโลกสมัยนี้โอมต้องเข้าใจว่า
เออ เออ
มันเพิ่งปลดล็อก
อืม
จากสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมันเก็บกดคนมันเหนื่อยคนมันท้อคนมันล้า
อืม อืม
มันอยากทำอะไรมันทำปล่อยเขาทำไป
อืม
อย่าไปอะไรมากมายกับชีวิตคน โควิดตายกันไปเท่าไหร่อ่ะได้ทำอะไรบ้างไหมอ่ะ
อืม อืม
เออวันนี้มันปลดล็อกแล้วสถานการณ์มันดีขึ้นมาเจอราคาน้ำมันอีก มาเจอพิษเศรษฐกิจอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาปล่อยเขาไปเถอะ
เต็มที่
เออนะคะถ้าเป็นโอมเนี่ยโอมโชว์เนี่ยพี่ว่าโอมโชว์ยิ่งกว่าจ้าอีก
นะฮะ ทำไมอ่ะ
เพราะโอมจะโชว์จ้าเอ๋
เอ้ยจะเอ๋เลยนะ หมายถึงแบบทำให้ตกใจ จะเอ๋ยังไง
ก็จ้าเอ๋ไง
อ๋อ
อืม
ซ่อนแอบจะเอ๋
จ้าเอ๋
เออ
โชว์จ้าเอ๋ มึงจะให้ไปโชว์แบบจ๊ะต่อนยอนมึงก็ไปนู่นไปวัด
เออ
ไปศูนย์ศิลปาชีพไปอะไรพวกนั้นนะเขาจะเป็นโชว์เรียบร้อย
อืม เออ
นะแต่ถ้าเกิดมึงมาเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วมึงกลับบ้านตีหนึ่งตีสองหรือกลับเช้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
มึงก็ต้องดูโชว์อย่างนี้นะคะ
<laughs> เออมันเหมาะสมกันแล้ว
เอ อถ้ามึงรับไม่ได้มึงก็อยู่วัด
นะฮะ ครับ
มึงก็อยู่บ้านแล้วก็ตำแตงมึงไป
ครับ
นะคะระบำตำแตงหรือก็อะไรนะ อะไรนะอมอะไรนะ
โอยคม
อวยคมกันไปเรื่องของพวกมึงอันนี้ก็เป็นการแสดงจะอะไรมากมาย
เออ ครับ
อืม
อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าไปดูคุณเก้า สุภัสรานิดหนึ่งครับเผยสาเหตุที่เลิกกับคุณชาวชวริตนะฮะวันนี้เองคุณสาวเก้าเองก็ได้ออกมาเปิดใจถึงรักสามปีที่ต้องจบลงว่าทั้งคู่เนี่ยปรับความเข้าใจมาเป็นกันเป็นปีๆแล้วคุยกันลงตัวนะว่าวันที่ตัดสินใจทั้งสองฝ่ายว่าแยกย้ายกันเนี่ยตกลงกันเป็นการคุยกันมากกว่ามี hurt บ้างแต่ไม่ได้แสดงออกไม่รู้จะดราม่าไปทำไมนะครับก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วครับไม่มีปัญหาตรงนั้นนะฮะเป็นเรื่องของช่วงชีวิตจุดๆหนึ่งแล้วกันนะฮะไม่มีเรื่องของมือที่สามตอนนี้ก็แข็งแรงขึ้นเป็นเพื่อนกันได้คุยกันได้ปกติไม่มีอะไรตอนจบก็สวยอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะครับส่วนเรื่องที่ไปเที่ยวอยุธยานั้นไม่ได้ไปครับตอนนั้นเธออยู่อเมริกาไม่ได้ไปกับหนุ่มเกตวรินทร์อย่างที่เคยเป็นข่าวกันไปนะครับ
เออ
เป็นแค่พี่น้องกันถามถึงว่ามีโอกาสไหมล่ะกับหนุ่มหนุ่มเกตเนี่ยดาราสาวอย่างเก้าเองก็บอกว่าไม่มีเป็นแค่พี่น้องเรื่องหวั่นไหวก็ไม่มี
เขาออกมาบอกแล้วว่าไม่มีอะไรกัน
เออ ครับสาวเก้าก็บอกว่าพี่เกตไม่จริงจังหรอกก็ไม่จริงจังหรอกเขาเป็นผู้ชายน่ารักอบอุ่นไมโครเวฟนะฮะเป็นผู้ชายอบอุ่นเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรกับทางไม่ได้มีอะไรกับทางคุณแจ็คกี้ชคารีนด้วยครับแซวได้ปกติตนเองก็แซวกลับด้วยไม่ได้คิดอะไรก็เป็นพี่น้องกันในวงการเพราะเล่นละครด้วยกันนะนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่นานมานี้นะเธอก็เพิ่งลงรูปแซ่บๆนะทางด้านเกตก็เข้ามาแซวว่าโสดจริงไหมเนี่ยก็แอบคิดเล่นขำๆว่าเผื่อใครหรือเปล่าจีบหรือเปล่าแต่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรเขาแค่แซวเล่น
ค่ะ
แต่หากเขาจะจีบจริงๆตนเองก็ยันว่าไม่มีทางแน่นอน
ค่ะ
อ่าแสดงว่ากับหนุ่มเกตนี่ไม่มีทางนะฮะ
ค่ะ
ครับนั่นแหละตามนั้นนะฮะเพราะตอนนั้นตกเป็นข่าวว่าหนุ่มเกตไปเที่ยวกับสาว
เออ
เก้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นอะไรกันเออ
เอาไปอยู่อเมริกาอืมนั่นแหละตามนั้น
นะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมฝากไปด้วยนะฮะสำหรับกาแฟตัวนี้นะฮะเป็นกาแฟที่คุณผู้หญิงต้องซื้อนะฮะเพราะว่ามันมี
ครับ
แอล-คาร์นิทีนเร่งการเผาผลาญไม่อ้วนคนอ้วนกินได้
ครับ
คนผอมทานได้คนที่เป็นเบาหวานความดันก็ทานได้คุณผู้ชมวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
อืม จัดเลยครับหนึ่งกล่องครับราคากล่องละสามร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้โปรโมชั่นซื้อสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่มุมขวาหน้าจอ ไลน์ แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะจ๊ะส่วนติดต่อโฆษณากับรายการเราเมาส์มันคันปากวางด้านวางด้านหน้าเหมือน เอส เอส Coffee Plus แบบนี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าครับ
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ